ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันเดียวหลายเทปนะคะ ก็แบ่งเป็นตอนๆไปเนาะนะคะ เทปนี้นะคะเราจะมาเล่าถึงอ่าหลังจากที่เปิดร้านอาหารแล้วนะคะ รายได้กับการที่เปิด Take away อย่างเดียวนะคะ แบบไหนดีกว่ากันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ เรามีจุดด้อยจุดแข็งข้อเสียยังไง ข้อเสียเปรียบตรงไหนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็ติดตามกันเลยค่ะ คือหลังจากที่ร้านอาหารเปิดตัวได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ รายได้ แบบไหนเยอะกว่ากันนะคะ ระหว่างการเปิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ Take away กลับบ้านอย่างเดียวนะคะ ก็คือในช่วงนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าเราคิดว่าในช่วงที่ เราขาย Take away อย่างเดียวอะ คือมันไม่ต้องมาเสียเวลา แล้วก็มีพนักงานแค่สองคน ถูกไหมคะ สองหรือสามคน แค่นั้นเอง ก็คือแค่ผัดผัด อ่า service ก็เอาไปส่งให้เขา ก็จะมีทาง walk in แล้วก็จะมีทางพวก delivery อย่างที่เราเคยบอกไปเนาะ แล้วก็ทีนี้คือแบบพอนั่งทานในร้านไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราขายได้เยอะกว่า เราไม่มีคู่แข่งนะคะ เพราะว่าคู่แข่ง คู่แข่งเรามันโดนปิดไปไง ถูกปะ พวกร้านอาหารที่แบบว่าไม่มี delivery พวกร้านอาหารที่แบบว่านั่งทานในร้านอย่างเดียวนะคะ พวกร้านอาหารที่แบบว่าไม่มีนั่งทานนอกร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนั้นมันยังไม่เปิดใช่ไหม เปิดได้แค่ขาย Take away อย่างเดียวนะคะ ร้าน Take away ส่วนใหญ่จะทำเงินได้ดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าคนเขาจะไปซื้อกินที่ไหนเขาไปร้านอาหารไม่ได้ บางคนก็ไม่ได้ชอบทำอาหาร บางคนก็แบบว่าอยากสั่งออนไลน์นะคะ ก็คือง่ายสุดก็คือการสั่งออนไลน์ หรือว่าเดินเข้าไปสั่งตามร้าน Take away แค่นั้นเองนะคะ ก็คือได้แค่นั้นซื้อเสร็จไม่สามารถกินได้ก็ต้องออกไปกินข้างนอก ตามสถานที่ต่างๆก็ว่าไปนะคะ ก็จะประมาณนั้นแหละค่ะ เราคิดว่าคือตรงนั้นน่ะก็คือข้อดีของการที่แบบว่าร้านอาหาร Take away ที่เขาได้เปรียบตรงที่ร้านอาหารตรงอื่นเขาโดนปิดหมดแล้ว Take away มันเปิดอย่างเดียวไง คือเขาขายได้ช่วงนั้นลูกค้าเขาสะพัดมากเลยลูกค้าเขาเยอะมากนะคะ ทั้งกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ก็คือแบบว่าขายได้ดีได้ดีพอสมควรเลยแหละ แล้วทีนี้มาเปรียบเทียบกับตอนที่ร้านอาหารเปิดแล้ว ร้านอาหารเปิดแล้วนะคะ ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีแหละ มันดีต่อลูกค้า มันดีต่อต่อทุกฝ่าย มันดีต่อร้านอาหารร้านอื่นด้วยที่เปิดนั่ง เปิดอ่าทานที่ร้านได้ แต่ว่าให้นั่งข้างนอกนะคะ ก็คือร้านที่เขามี นั่งข้างนอกเขาก็สามารถเปิดได้แล้วทีนี้ร้านเราถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ในช่วงนั้นอากาศมันก็ไม่ค่อยยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะช่วงเดือนเมษามันก็ยังหนาวอยู่เนาะ ถามว่าถ้าเกิดวันไหนแดดดีๆมีคนนั่งค่ะแต่ถ้าเกิดวันไหนที่แบบว่าหนาวหนาวลมฝนตกอะไรเงี้ยก็ไม่มีคนนั่งแล้วก็บางทีอ่ามันมีตัวเลือกเยอะไงคะอันนี้คือข้อเสียนะคะ อันนี้คือคู่แข่ง ของอ่าของร้านร้านเรา นะคะคือพอร้านอาหารมันเปิดปุ๊บ ลูกค้าเขามีตัวเลือกเยอะไงคะเขา เขาสามารถแบบว่าไปร้านนู้นร้านนี้ได้ เขาไม่จำเป็นต้องมาร้านเราร้านเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะก็คือมันจะเป็นอย่างนั้นละค่ะเขามีตัวเลือกเยอะอ่ะเออเนาะแล้วเสร็จปุ๊บข้อข้อเสียของของร้านอาหารที่แบบว่า location ไม่ถามว่าร้านเรา location ดีไหมก็ location ดีนะคะมันติดกับทะเลสาบเอ้ยไม่ไอ้ไม่ใช่สิมันติดกับสถานีรถไฟมันติดกับสถานีรถไฟซึ่งมันก็ไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะใช่ไหมคนก็แค่เดินผ่านไปผ่านมาขึ้นรถแต่ว่าร้านอาหารที่เขาแบบว่ามีที่นั่งด้านนอกแล้วในโซนพวกในเมืองที่แบบว่าเป็นคนเดินผ่านไปผ่านมาผู้คนพลุกพล่าน คนเดินเที่ยวคนไปที่ทะเลสาบ คือแล้วยิ่งวันไหนแดดดีๆนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะร้านเราจะเงียบมาก เงียบอย่างกับป่าช้าเลยนะคะจะบอกให้ก็คือด้วยความที่อากาศดีคนเขาจะมาคนเขาก็ไม่ชอบนั่งในร้านอาหารนะคะวันไหนที่แดดออกนะคะเขาก็จะพากันซื้อข้าวนะคะไปนั่งทานกันตามสนามหญ้าตามริมเลคอะไรอย่างนี้นะคะก็จะประมาณนั้นแหละแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้แบบว่าร้านอาหารบางร้านนะคะซึ่งแบบว่าเงียบขายไม่ค่อยได้เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ อากาศมันดีคนเขาก็ไม่ซื้อกันไงแล้วแล้วเสร็จปุ๊บร้านเรามันเป็นแบบว่าพวกแกงอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำมันก็เสิร์ฟร้อนๆเนาะแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบไงเพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็มากินของร้อนอีกเหรอโดยบางคนเขาก็เลือกที่จะซื้ออะไรที่มันรวดเร็วนะคะบางทีแบบร้านขนมปังแบบว่าตามสถานีรถไฟพวกร้านแซนด์วิชที่เขาทำไว้แล้วที่แบบว่าเป็นสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแค่แบบว่าเออ ซื้อจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บเขาก็ไปกินที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเสียเวลานั่งทานในร้านกว่าจะไปนู่นกว่าจะไปนี่ก็หมดเวลาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะและนี่แหละค่ะก็คือข้อดีแล้วก็ข้อเสียอ้อ ลืมไปนะคะร้านเราร้านพวกร้านอาหารนะคะที่แบบว่านั่งทานในร้านนะคะส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิด location ดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยยิ่งไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่หน้าหนาวนะคะจะขายดีมากเพราะว่าข้างนอกมันหนาวไงทุกคนก็แบบว่า ไม่นั่งข้างนอกกันนะคะ บางร้านเขาก็มีแบบว่าเป็นฮีเตอร์ให้มันก็โอเคนะคะ แต่ถ้าบางร้านไม่มีก็ต้องนั่งทานในร้านอย่างเดียว แต่จะบอกว่าร้านอาหารเกือบทุกที่นะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะคะ ขายดีกันมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายๆเทศกาลนะคะ พวกช่วงเทศกาลคริสต์มาสยิ่งเดือนธันวานะคะ เป็นช่วงเทศกาลที่คนใช้จ่ายกันเยอะมาก เป็นแบบว่าคนเยอะมาก ต้องมีจองบางทีบริษัทเขาแบบว่ามีเลี้ยงพนักงานประจำปีหรือว่า เดือนมกราอะไรประมาณนี้นะคะ คือในช่วงนั้นนะลูกค้าจะเยอะมาก เพราะว่า มันหนาวด้วย แล้วก็เขามีปาร์ตี้กัน มีพวกคริสต์มงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะบอกว่าขายดีมาก ขายดีมากจริงๆนะคะ ช่วงนั้น แต่จะบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา ช่วง ปลายปีที่ผ่านมาก็คือไม่ได้เลยค่ะ แย่ แย่มากเลยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อข้อได้เปรียบแล้วก็ข้อเสียเปรียบนะคะ ของพวกร้านอาหารเนาะ อย่างร้านเรานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า หน้าร้อนอย่างเงี้ยเงียบค่ะ ตายสนิทเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ เขาร้านอาหารมันเปิดหมด เขามีตัวเลือกเยอะ คนก็ไปร้านนู้นร้านนี้ได้นะคะ มันก็คือ ข้อดีและข้อเสียเนาะในการทำร้านอาหารที่ที่ที่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเกิดร้านคุณแบบว่า location ไม่เจ๋งจริง แล้วก็ ไม่นี่จริงมันก็เงียบอะค่ะ มันก็จะมีบ้างช่วง weekend ที่แบบว่าคนเยอะนะคะเนาะนะคะสำหรับเทปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็มาเล่าให้ฟังกันเนาะแบบว่าฟังกันแก้เครียดเพลินๆจะได้รู้ว่าเออเนี่ยมันบางทีมันก็แบบว่าไม่ได้ขายดีตลอดเวลานะนะคะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ Delivery เนี่ย หลายๆคนอ่ะอาจจะรู้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ คือ เรื่อง Delivery มันทางร้านอาหารได้เปรียบและเสียเปรียบยังไง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์มันได้กันยังไงนะคะ ระหว่าง เราที่เป็นผู้ขายแล้วก็แบบว่าเป็น Delivery ที่เขามารับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ